โอ้ยสวยหล่อเลย
โหเมียสวยมากเลยเนี่ย <laughs>
โอ้โหหอมแก้มเลย
ไม่เอาไปลงหรอกแต่เขารู้ว่ามีผัว
ต้องให้รางวัลหน่อย
<laughs> โอเค
อันนี้สั่งอะไร
ปลาสั่ง brown sugar ชาไข่มุก คือไม่ได้ตั้งแต่ลดน้ำหนักไม่ได้กินชาไข่มุกมาประมาณนานมาก6 เดือน
ธรรมดาชอบกินชาไข่มุกในตามห้างในกรุงเทพ
บอกเลย ถูกจริงๆชอบกินมากเลยแต่ว่าก็คือต้องหักห้ามใจวันนี้ก็คือสั่งแล้วก็บอกหวานน้อยด้วยเดี๋ยวลองชิมก่อนเลย
โหมี burn sugar ด้วย
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
นะ
อร่อยอ่ะหอมๆเอ้ยข้าวมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ข้าวมาแล้วนะคะก็คือกินข้าวแมว ข้าวคลุกปลาทูเป็นที่อัศเจรีหันมาก น่ารักอ่ะเป็นข้าวผัดปลาทู
เดี๋ยว ขอของหวานก่อน
อ๋อเธอกินเธอสั่งมัทฉะสตรอเบอรี่
ของผม มัทฉะสตรอเบอรี่เหมาะกับธีมของเมียที่จริงเมียน่าจะสั่งแต่ผมสั่ง
<laughs> อยากกินชาไข่มุกมา พี่กระดาษจุบอก
ใช่
โมโหหิว
อันนี้ก็คือมัทฉะสตรอเบอรี่ข้างล่างเป็นเจลๆวะลองดู
เออ สตรอเบอรี่ แยมสตรอเบอรี่ข้างล่าง
เดี๋ยวกินมัทฉะก่อน มัทฉะดี เป็นกินมันผงๆจริงด้วย
เออมัทฉะจริงมัทฉะจริง เข้ากันไหมเฮ้ยบางทีแบบบางในหลายๆร้านนะเขาชอบทำผสมอะไรกันแปลก
มีการสไลด์หลอดจากข้างล่างขึ้นข้างบน
ๆอร่อยไหม
ตอนแรกก็จะสะดุ้งเลยเปรี้ยวๆ
เออ
พอดึงขึ้นมาแล้วก็ ใช้ได้เลย
เออ
ผสมกันดี
เฮ้ยปลาชูก้าก็อร่อยก็คือเป็นชานมไต้หวันหอมๆ
แต่ตอนเนี้ย
แล้วก็ burn หน้ามาด้วยเป็นพี่หมีพ่นไฟ
หอม หอมปลาทูแล้ว
เปลี่ยนใจสั่งอีกจานไหมจ๊ะ
ไม่สั่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไดเอทอยู่
เปล่าจริงๆนางกินเยอะแล้ว
ลองกินของคาวร้านนี้ดูว่า
ใช่ใช่ใช่
มาแวะแล้วได้กินของหวานหรือตอนเย็นเนี่ยแวะกิน
ถูกกินข้าวเย็น
อาหารเย็นได้
ก็คือข้าวผัดปลาทูเอ้ยข้าวผัดอะไรนะข้าวผัดคลุกปลาทูอะไรจะประมาณนี้แหละก็คือข้าวแมวแหละพูดว่าง่ายๆนะคะ
ตามในรูปนั่นแหละครับ
ใช่ก็คือแบบเหมือนเป็นข้าวยำแล้วก็มีแบบปลาทูโอเคจะลองกินเฮ้ยที่นี่เลิศมากถั่วต้มมาก่อนปกติคือไม่กินถั่วดิบที่นี่คือถั่วต้มมารัก อืม
เป็นไงบ้าง
อืมอร่อย
อ๋อก็เป็นข้าวผัดปลาทู
ข้าวผัด ปลาทูแล้วก็ใส่ยำยำมาด้วยอร่อยนะคะแบบไม่ใช่ยำยำมาม่านะก็คือใส่แบบว่าพริกหอมแล้วก็ถั่วที่สำคัญคือเลิศมากเพราะว่าถั่วต้ม
แสดงเรา
ปกติไม่กินถั่วเฉยๆถั่วดิบถั่วฝักยาวอ่ะ
แสดงว่าเราฝากท้องที่นี่ได้
ได้ข้าวกลางวันข้าวเย็นได้เลย
โอเค
เพราะว่าข้าวเย็นดีกว่าบรรยากาศดี โหอร่อยจริงตายแล้ว
อ๋อนี่เรานั่งนอกร้านเนาะ
เออใช่น่ารักมาก
ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นแล้วเนี่ยนั่งสบายมากเลย
ใช่ก็คือเหมือนคาเฟ่เป็นของเราเราอยู่กันสองคน
<laughs>
อร่อยทำไงดีอ่ะ
ก็กินอีก
แบ่งกันคนละครึ่งไหม มันเยอะ
กินเถอะอิ่มแล้วค่อยมาให้
โอเคก็คือบุ๊จะเหมา
ไม่ได้เมา
<laughs> ไม่แพงนะ79 บาทให้ปลาทูตัวหนึ่งแล้วก็ผัดพริก ปลาทูครึ่งหนึ่งก็คือผัดอยู่ในนี้อีกครึ่งหนึ่งก็คือแบบ ทอดแปะหน้ามา สำหรับใครนะคะที่ไปเที่ยวกาญจนบุรีมาแล้วค่ะกลับจะแวะกลับกรุงเทพนะคะอย่าลืมมาแวะที่คาเฟ่บ้านแบมนะคะน่ารักมากเลยแล้วก็อาหารอร่อยด้วยเนอะ
<laughs> ใช่ แน่นอน
เหมาะกับจะเป็นอาหารมื้อเย็นได้เลยนะคะแต่ว่าเขาก็เป็นอาหารจานเดียวแหละก็มีแบบกะเพรามีข้าวผัดมีสปาเกตตี้แล้วก็มี
ข้าวราด ใช่เป็นเมนูสร้างสรรค์
ใช่แล้วก็มีของหวานอะไรทำนองนี้นะคะชาไข่มุกอร่อยจริงหรือว่าเราไม่ได้กินนานแล้ววะ <laughs>
อะไรหวานๆก็อร่อยแน่นอน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ FATFAT ต้องลาไปก่อนนะคะเราเอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด Subscribe
Subscribe ให้เราด้วยนะบ๊ายบาย
<laughs>